ความสุขก็คือสุขที่ใจอ่ะเราไม่ต้องไปหวยหาเรื่องเงินทองอะไรมากมาย ตั้งใจทำเลี้ยงครอบครัวก่อนเริ่มเลี้ยงคนในครอบครัวได้ก็ขยายแบ่งปันให้คนในชุมชนเข้ามาได้ความสุขค่ะประโยชน์เยอะถ้าเข้าไปดูนะแต่แม่ลืมไง <laughs> บางทีก็ <laughs> ชิมได้กินได้ อาชิมอีกละ <laughs> รุ่นพ่อเขาปลูก เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ปลูกมะขามไม่มีตลาดขายไม่ออกมะขามเป็นเชื้อราเลยตัดต้นมะขามทิ้งมาปลูกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ไม่มีตลาดอีกแล้วก็มีบ่อปลาเลี้ยงปลาแรกๆก็ทำเป็นอาหารก่อน มันเริ่มขายได้ก็เลยเริ่มขยายจาก1บ่อเป็น2บ่อ3บ่อทำไปเรื่อยๆก็แย่นะเพราะไม่มีตลาดเราต้องล้มก็ผ่านจุดแย่มา ความสุขก็คือสุขที่ใจอ่ะเราไม่ต้องไปหวยหาเรื่องเงินทองอะไรมากมายตั้งใจทำเลี้ยงครอบครัวก่อนเริ่มเลี้ยงคนในครอบครัวได้ก็ขยายแบ่งปันให้คนในชุมชนเข้ามาได้ความสุขค่ะ <laughs> ซึ่งจอมนางไม่ได้หรูหราอะไรสักอย่างแต่ว่าอาจจะมีความสุขเราบริการด้วยใจ เราอยาก take care อยากให้ทุกคนเข้ามาพักแล้ว ไม่รู้สึกว่าเรามาพักเฉยๆเรามาอยู่กับครอบครัวอยู่กับที่บ้านอยู่แบบอบอุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ที่มาของจอมนางการ์เด้นจริงๆหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านจอมนางเก่าเพราะว่าโดนน้ำท่วมเขาเลยย้ายกันไปอยู่ที่หมู่บ้านนาฝ่าปัจจุบันนี้ พี่ก็เลยเอาชื่อของจอมนางเก่ามาตั้งเป็นจอมนางการ์เด้น ช่วงที่แย่พี่อยากจะบอกว่าช่วงที่พี่แย่ที่สุดพี่ปิดตัวเองเลยนะไม่สนใจอะไรสักอย่างไม่สนใจโลกภายนอกอะไรสักอย่างลูกเขาก็บอกว่าแม่ของเรามันอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเราน่าจะทำโฮมสเตย์เนาะ ก็เลยคิดกันว่า ที่แรกเป็นบ้านหลังเล็กๆก็มาต่อเติมขยายนั่นนิดนี่หน่อยจนมาเป็นแบบนี้ค่ะ จริงๆความสุขไม่ต้องไปหาจากที่ไหนก็ได้เราต้องเริ่มจากตัวเราเองนี่แหละคือเราทำแล้วมีความสุขก็ทำไปพอทำไปปุ๊บคนอื่นเขาเห็นผลงานของเราเขามาเรียนรู้มาอยู่กับเราเราก็ได้แบ่งความสุขให้กับทุกคนที่เข้ามา ปลอดสารพิษ ปุ๋ยก็ทำเอง
นี่มาจากอะไรบ้าง
ปุ๋ยก็มีขี้ไก่ขี้วัว แล้วก็มาหมักแล้วมาใส่กินได้ ปลอดสารแน่นอน <laughs> อันนี้คือต้นชา อันนี้เพิ่งเก็บไป เมื่อวานมันเลยไม่มียอด ชาที่เก็บไปให้กินน่ะคืออันนี้แหละ นี่คือต้นชามัทฉะ
แล้วก็อันนี้เราสามารถเด็ดไปแล้วต้มกินสดได้เลย
ค่ะแต่ต้องเก็บยอดมันนะชาที่ดีคือหนึ่งยอดอย่างเงี้ยค่ะทีแรกเรากำลังคิดว่าอยากจะเก็บยอดอย่างเงี้ยแล้วไปตากทำชาแห้งเอาไว้เป็นของฝากของที่ระลึกให้กับลูกค้าที่เข้ามาพักหรือว่าลูกค้าคนไหนสนใจก็อยากซื้อไปฝากพ่อฝากแม่สามารถทำได้ ต้นชานี่ชอบแสงลำไรไม่ชอบแดดจัดชอบแบบให้มีแสงแบบลำไรถ้าเป็นแสงลำไรต้นชาจะขึ้นดีต้นชานี่น่าจะถ้าเฉลี่ยเราทำเองทุกอย่างก็วันละ200-300ก็น่าจะได้แต่มันไม่เยอะหรอกแต่มันก็มีรายได้ทุกวันที่เมื่อก่อนปลูกลำไยปลูกกระท้อนเนี่ยปีหนึ่งได้ครั้งหนึ่ง แต่อันเนี้ยสามารถเก็บได้ทุกวัน อันนี้ ถ้าเกิดเราจะเก็บไปทำชาแล้วก็เก็บอย่างนี้เลย ต้มชาสดๆนี่เลย ประโยชน์เยอะประโยชน์เยอะแต่แม่ลืมไง <laughs> บางทีก็ <laughs> มีสารต้านอนุมูลอิสระอะไรต่างๆเนี่ย ไอ้ที่เก็บทำเมี่ยงทำเก็บเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเก็บเป็นชาที่เอาไปต้ม จะให้ดีที่สุดคืออย่างนี้ หนึ่งยอดสองใบ
นี่คือต้องยอดอย่างนี้สองใบ
ค่ะ หนึ่งยอดสองใบเราต้ม เอาไปยำได้ยำสดๆนี่ทำเป็นอาหารได้เอาชุบแป้งทอดกรอบได้มันมีคาเฟอีนนิดๆทำให้สดชื่นกินยังได้เลยเนี่ยใครที่ปวดท้องแบบรุนแรงแบบชาวบ้านใบชานี่เลย ชิมได้มันจะมีรสฝาดนิด
ไม่ได้ฝาดนี้นะแม่ แม่โกหกอีกแล้วอ่ะ แม่หลอกผมกินอีกแล้วอ่ะ ลองดิ
<laughs> อันนี้คือต้นส้มปล่อยเป็นพืชหายากเวลาเราใส่แกงส้มแกงอะไรเราเอาเนี้ย
อ๋อ
ใช้แทนมะนาวแทนอะไรได้
มันเปรี้ยวเหรอแม่
มันเปรี้ยวอาชิมอีกละ
เอาอย่างแม่ชิมอีกแล้วแม่ชิมแม่ต้องชิมก่อน
<laughs> ชิมก่อนเหรอมันมีหนามนะ ลำไยถ้าดูแลดีๆ ปีหนึ่งก็ แสนก็ได้ อันนี้เป็นต้นลำไยที่สมบูรณ์แล้วก็ใบมันจะสวย ใบมัน ที่พร้อมที่จะให้แทงช่อละ ฝากจอมนางการ์เด้น เผื่อจะเป็นทางเลือกของคนที่ชอบวิถีชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆมาเที่ยวแบบเชิงเกษตรมาเรียนรู้มากินมาทำทุกอย่างถ้าเกิดสนใจอยากมาพักกับจอมนางการ์เด้นเบอร์โทรศัพท์ 0819613891